สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายสุลักษณ์ศิวรักษ์เจ้าของนามปากกาส.ศิวรักษ์ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของตัวเองส่วนหนึ่งเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยส.ศิวรักษ์ระบุ ว่ารัชกาลที่เก้าท่านเป็นคนหวังดีต่อบ้านเมืองมากขยันขันแข็งมากโดยสรุปแล้วท่านตั้งพระทัยดีมากอยากจะช่วยเหลือราษฎรทุกหนทุกแห่งชีวิตส่วนพระองค์ก็ประหยัดมัธยัสถ์ แน่นอนครับพอ โพสต์นี้ ทางด้านส.ศิวรักษ์นั้นได้เผยแพร่ออกไปทำให้ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีแนวคิด ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบโต้ส.ศิวรักษ์เป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต่างแสดงความเห็นโดย ให้ข้อมูลที่บิดเบือนแล้วก็กล่าวหาใส่ร้ายเนี่ยนะครับไปในลักษณะที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมแทบจะทั้งสิ้น นี่เป็นอีก หนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับต้องติดตามดูต่อว่าหลังจากที่ส.ศิวรักษ์นั้นเนี่ยครับได้ออกมาโพสต์ข้อความ ถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าในแง่มุมที่ดี จะทำให้บรรดามวลชนที่เคยสนับสนุนส.ศิวรักษ์นั้นเนี่ยนะครับ จัดทัวร์มาลงส.ศิวรักษ์หรือไม่อย่างไรแต่นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ เห็นถึงความคิดความอ่าน ของส.ศิวรักษ์ว่าส่วนหนึ่งเองนั้นเนี่ยครับก็ยังคง รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าแนวคิดทางการเมืองนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไม่ทราบนะครับอาจจะคิดเห็นทางการเมืองที่ เป็นพวกเดียวกัน กับบรรดากลุ่มราษฎรแต่ว่าในส่วนลึกเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ส.ศิวรักษ์นั้นได้เขียนเชิดชู หรือว่าเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างชัดเจนเวลานี้ก็จะเห็นว่าในโพสต์ดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณผู้ชม มีบรรดาพวกม็อบสามกีบนั้นเนี่ยไม่พอใจส.ศิวรักษ์เป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยมีการใช้คำพูดที่สาดเสียเทเสียต่อว่าต่อขาน เนี่ยนะครับอย่างเห็นได้ชัดนี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ